สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับหรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด ซับสไครบ์ กับรถบ้านมือสองขอนแก่นด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาอย่างนี้นะครับส่วนท่านใดที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือสองขอนแก่นฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมพามาชมรถเข้าใหม่สักหนึ่งคันเพิ่งมีเวลาในการล้างทำความสะอาดนะฮะคันนี้ก็จะเป็น มิซซูบิชิ ไททั่น ปี สองพันสิบสี่ หรือว่าปี สองห้าห้าเจ็ด นั่นเองนะฮะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับเป็นเครื่องยนต์คอมมอนเรลนะครับก็จะได้ทั้งกระจกไฟฟ้าด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับผม เป็นรถบ้านมือเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสีสันรถลูกค้าเคยเก็บบางชิ้นนะครับนะอย่างพวกนี้ก็จะมีริ้วรอยนิดนึงนะฮะอันนี้ขัดเงาน่าจะดีขึ้นเดี๋ยวผมมีเวลาว่างเดี๋ยวผมจะลองขัดดูนะครับน่าจะเป็นรอยไก่ขึ้นนะครับผมนะก็จะเป็นริ้วรอยส่วนไฟหน้าสวยนะครับมีไฟตัดหมอก ด้านข้างล้อก็จะเป็นล้อขอบสิบแปดนะครับล้อ ล้อหน้านะครับก็จะมีขึ้นขี้เกลือหน่อยนะครับดอกยางยางก็จะอยู่ที่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ดอกยางเหลือๆลายสวยๆนะครับ นี่ครับ ค่อนข้างบางนะฮะรถค่อนข้างโอเคอยู่นะครับราคาเบาๆนะครับเดี๋ยวผมบอกราคามาดูสภาพกันก่อนนะครับภายในก็จะเป็นกระจกไฟฟ้าเบาะลูกค้าหุ้มมาใหม่เบาะเดิมจะเป็นเบาะผ้านะครับหุ้มมาอาจจะไม่ค่อยสวยซีดแล้วนะครับจะมันปกติจะเป็นดำแดงนะครับจะมีชำรุดอยู่บ้างนี่นะครับนะฮะพวงมาลัยลูกค้าใส่ซิ่งมานะครับจริงๆตัวนี้จะมีแอร์แบ็กนะฮะไฟแอร์แบ็กก็จะโชว์อยู่นะครับอันนี้ลูกค้านะครับถ้าอยากจะ ให้ความปลอดภัยต้องไปซื้อพวงมาลัยกับตัวแอร์แบ็กใส่นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นทรงซิ่งนิดนึงนะฮะเราจะขายแบบราคาเบาๆไปเลยนะครับมีเครื่องเสียงมาให้นะครับผมนะคันนี้ก็จะมีเครื่องเสียงมาให้จอจอบนเสียนะครับอันนี้ต้องไป เปลี่ยนเองนะครับผมนะ นี่ครับ ตู้ซับนะครับก็จะประมาณสิบสองนิ้วนะครับนะฮะไม่มีเบาะนะครับหาเบาะใส่นะครับ นะฮะรถเดิมนะครับผมนะฮะรถค่อนข้างเดิมมากนะฮะนี่ครับดูเม็ดอาร์คนะครับไม่มีคว่ำนะฮะไม่มีชนหนัก อ่ะนะครับ นี่เลยนะครับ ขอใส่เม็ดอาร์คก่อนเดี๋ยวผมพาลองขับด้วยนะครับสำหรับคันนี้เดี๋ยวพาดูห้องเครื่องลองขับด้วย นะฮะ อ่ะนะฮะส่วนเลขไมล์คันนี้ก็จะอยู่ที่นะฮะเดี๋ยวเปิดก่อน สองแสนเก้าหมื่น นะครับผมนะไมล์ก็ไม่ถือว่าเยอะมากสำหรับรถปีประมาณนี้นะครับนะมีริ้วรอยบ้าง รอยรอยพวกนี้ไม่ใช่รอยเบียดนะฮะก็จะเป็นมือผิวที่มันนะครับสัมผัสก็จะทำให้สีลอกล่อนเห็นสีรองพื้นนะครับผม สีเดิมบางค่อนข้างบางนะครับผมนะฮะ อ่ะนะฮะ มาทางด้านนี้นะครับผมยางหลังนะครับ ยางหลังเป็นสอง เจ็ด ห้า สี่สิบ สิบแปดนะครับแม็กหลังจะค่อนข้างสวยกว่าแม็กหน้าไม่มีขี้เกลือไม่มีอะไรเยอะนะครับผมนะฮะ นี่ครับเลขเจ็ดสี่อยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับสีสันค่อนข้างโอเคมีริ้วรอยนิดหน่อยนะครับ นี่นะครับส่วนด้านท้ายนะครับก็จะเคยเก็บสีโป๊มาอันนี้อันนี้อันนี้สีโป๊แน่นอนนะครับเสียงจะค่อนข้างต่างเยอะนะครับ นะฮะ เม็ดอาร์คเม็ดอาร์คท้ายเดิมนะครับผมนะจะเคยโป๊มานี่ครับเป็นสีโป๊นะแต่ก็ถามว่าหนามากไหมไม่น่าจะหนามากก็น่าจะเป็นริ้วรอยในการใช้งานนะครับแล้วก็เป็นบุบบิบแล้วก็เก็บสีนะฮะแต่เม็ดอาร์คพวกนี้เดิมหมดนะครับไม่ได้มีชนหนักเบียดจนเปลี่ยนแก้มนะฮะก็จะมีเบียดในส่วนของฝาท้ายที่ ไม่สวยนะฮะมีนี่ตะเข็บแตกตรงนี้นิดนึงนะฮะแต่ชายด้านล่างยังเป็นซีลเดิมนะครับ นี่ครับก็น่าจะใส่อะไรหนักๆแล้วก็ฝาท้ายมีการ บิดงอนนิดนึงนะครับลูกค้าก็เลยต้องได้ทำโป๊สีฝาท้ายแล้วก็แถวนี้นะครับ นะ นี่ครับผม แม็กไลเนอร์ก็จะเป็นของมิซูนะฮะแท้แน่นอนนะครับแล้วก็จะมีตรงนี้น่าจะเป็นรอยหนู รอยหนูที่เข้าไปนะครับผมนะ นี่ด้านล่างก็มียางอะไรแต่ช่วงล่างเดี๋ยวผมล้างเพิ่มเติมให้มีท่อออกหลังแต่ไม่เสียงไม่ดังนะครับเสียงไม่ดังนะ นี่ครับฝั่งนี้บางนะฮะก็ มีริ้วรอยอยู่พอสมควรนะครับผมนะฮะมีริ้วรอยพอสมควรยางดีสี่เส้นนะครับ นี่ครับ นะมาดูภายในสำหรับคันนี้ฝั่งนี้นะครับคอนโซลก็ถือว่าสวยอยู่จะมีด้านบนที่เขาติดนะกาวสองหน้าต่างๆนะฮะก็น่าจะเป็นพระพุทธรูปนะครับตรงนี้ เครื่องเสียงก็จะมีทั้งปีด้วยนะครับนะ มีทั้งคอร์สด้วยนะครับผมนะฮะ power จะอยู่ด้านนี้ทั้งสองฝั่งนะครับผมมีตู้ซับเครื่องเสียงคันนี้จะอยู่พร้อมพร้อมครบเลยนะครับผมนะส่วนเล่มเอกสารมาดูกันมาดูด้านนอกนะเดี๋ยวดูเม็ดอาร์คกันก่อนนะครับเดี๋ยวจะมืด นี่ครับเม็ดอาร์คเดิมๆทั้งหมดนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบทั้งหมดนะครับผมไม่มีคว่ำนะครับไม่ชนหนักนะฮะ นะครับ ราคาเล้าๆแน่นอนคันนี้นะครับ ภาษีหกเจ็ดธันวานะครับเล่มเอกสารคันนี้นะฮะจดที่นะฮะชลบุรีปีห้าเจ็ดธันวาด้วยนะครับปลายปีเกือบเป็นห้าแปดนะครับเครื่องยนต์สองสี่เจ็ดเจ็ดก็คือ สองพันห้าร้อย นั่นเองหนึ่งร้อยยี่สิบแปดแรงม้าเป็นดีเซลนะครับ จัดผ่านเกียรตินาคินเป็นรถผู้หญิงใช้นะครับน่าจะออกเป็นชื่อแฟนนะครับแต่เป็นพี่ผู้ชายที่ตกแต่งนะครับ หลังจากนั้นก็รับโอนเมื่อปีหกสามนะครับผม นะฮะ ส่วนนะครับภาษีคันนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับส่วนหน้าสิบแปดนะครับเปลี่ยนลักษณะไม่มีหลังคาลูกค้าน่าจะ อ่าน่าจะใส่ เสริมข้างก็คือ ใส่ตัวคอกข้างน่าจะประมาณนี้นะครับดูจากการยึดน็อต น่าจะเป็นคอกสแตนเลสนะครับนะ นี่ครับ แล้วก็วิศวะรับรองนะครับผมนะฮะรับรองน้ำหนักโหลดเตี้ยก็คือลูกค้ามีการโหลดเตี้ยมาแล้วก็วิศวะรับรองแล้วนะครับก็คือหายห่วงในส่วนนั้นลูกค้าสามารถเอาไปต่อภาษีปีต่อไปได้ง่ายมีด่าน ในเล่มก็ระบุแล้วไม่ต้องจ่ายนะครับผมนะฮะ ก็มีแค่นี้เสริมข้างนะฮะเปลี่ยนลักษณะเดิมกระบะเสริมข้างเป็นไม่มีแล้วก็ลูกค้ามาถอดแล้วก็แจ้งขนส่งอย่างถูกต้องเรียบร้อยนะครับมีแค่นี้เองนะครับผม <coughs> นะฮะไฟก็จะเป็นไฟเลี้ยวด้านข้างด้วยเพราะตัวนี้ก็เกือบเกือบตัวสุดท้ายแล้วแหละนะครับนะมาดูเครื่องยนต์นะฮะ ดูเครื่องยนต์เดี๋ยวผมพาลองขับหน่อย นะครับ นะครับเดี๋ยวมือเดียวนะครับ หนักนิดนึง นะครับนี่นะฮะ ส่วนเครื่องยนต์นะครับผมนะฮะคันนี้เป็น สองจุดห้า คอมมอนเรลนะครับผมนะฮะแก้มไม่ถอดนะครับแต่มีน็อตฝากระโปรงเคยแกะเคยถอดนะครับน็อตแก้มเดิมเดิม เดิมแก้มแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซุ้มซอกเดิมคานหน้าเดิมเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับคานหน้าเดิมเดิมตรงนี้เป็นรอยเกิดจาก ยางตัวนี้สัมผัสนะครับ <coughs> นะฮะนี่คานหน้าเดิม นี่เดิมเหมือนกันนะครับไม่แกะไม่ถอดซุ้มซอกเดิม เครื่องยนต์เราล้างให้แล้วแบตเป็นอ m มารอนเพราะว่ารถคันนี้ติดเครื่องเสียงลูกค้าก็ค่อนข้างเลือกใช้แบตที่ค่อนข้างดีเพราะว่าอ m มารอนมาทนนะครับแล้วก็กำลังไฟดีมากนะฮะ ฟังเสียงเครื่องยนต์นะฮะเดี๋ยวแผ่นรองพื้นผมมีแผ่นชุดใหม่ให้นะครับเดี๋ยวแถมใส่ให้นะครับเป็นแผ่นรองพื้นใหม่เลยนะเอาสวยๆนะครับ เดี๋ยวใส่สีแดงเข้าไปให้แล้วกันนะฮะจะเข้าภายในแดงดำนิดหนึ่งนะฮะมาดูกำลังอัดเครื่องยนต์นะครับ นี่นะครับ เครื่องยนต์ดีนะครับผมนะหม้อน้ำนะครับดูระบบระบายความร้อนนะครับ นี่ครับ ไม่มีฟองอากาศนะอันนี้ดิ้นมันก็กระเด้งนิดหนึ่งเฉยๆนะครับแต่น้ำไม่ดัน นะฮะ ส่วนเพจมิตซูจะอยู่ด้านในครับจะเป็นเพจเพจเพจสติกเกอร์แบบนั้นนะครับจะไม่ใช่เพจเหมือนอีซูซุหรือโตโยต้าไม่ต้องตกใจนะฮะ ส่วนฝากระโปรงเดิมกันความร้อนเดิมแท้โรงงานนะครับกันความร้อนยังสภาพดีฝากระโปรงเดิมซีลเดิมนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปลองขับนะฮะคันนี้ ลืมบอกไปเดี๋ยวบอกราคากันก่อนสนใจคันนี้ปี สองพันสิบสี่ นะฮะคันนี้ สองจุดห้า เอาไปราคานะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเอาเก็บรายละเอียดเอาไปเปลี่ยนของเหลวเอานะครับลูกค้ามาดูรถมาลองขับได้เลยว่าขับดีแน่นอน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทสนใจโทรเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ไอ ดี Line ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 หนึ่ง นะครับ นี่นะครับ ไฟแอร์แบ็กก็จะโชว์เนื่องจากนะฮะ ตัวพวงมาลัยลูกค้าใส่พวงมาลัยแต่ง แอร์แบ็กกับพวงมาลัยเดิมไม่อยู่ก็เลย นะฮะเป็นพวงมาลัยซิ่งแบบนี้นะครับผมนะฮะอันนี้ลูกค้าต้องไปทำเอานะครับ นะเพราะว่าขายราคานี้ก็ถือว่าถูกอยู่พอสมควรนะครับ อ่าเดี๋ยวพาลองขับนะฮะ นี่ครับแอร์เย็นปกติเย็นมากนะฮะไม่ปกตินะครับเย็นเกินนะครับไม่ใช่ว่าร้อนนะครับเย็นเกินนะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมพาลองขับ เกียร์แน่นนะครับพวงมาลัย power ดีนะครับ ถอยอีกเนาะครับเดี๋ยวชน <laughs> รถไถนะ อ่านะครับไปนะฮะเดี๋ยวลองขับสักหน่อยนะครับสักหน่อยนิดนึงนะฮะเดี๋ยวมันจะคลิปจะยาวเกินไป ขอกระจกขึ้นก่อนนะฮะเดี๋ยวมีเสียงลมเยอะ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะครับผมนะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมพาลองขับนะครับผมนะฮะ ลูกค้าก็ซื้อไปไปเปลี่ยนของเหลวเอานะครับผมนะฮะสำหรับคันนี้นะครับแล้วก็รับเองราคานี้ถูกแล้วนะครับ ปี สองพันสิบสี่ ด้วยนะครับผมนะฮะ นะฮะ นี่ครับเดี๋ยวผมพาลองวิ่งแบบปกติกันก่อนนะครับ นี่ครับขับดีนะครับสำหรับคันนี้ขับดีแล้วก็แอร์ค่อนข้างเย็นมากนะครับผม นะฮะ นี่เดี๋ยวผมกลับรถแล้วลองซัดให้ดูนะครับผมนะฮะเดี๋ยวขอรัดเข็มขัดก่อนยังไม่ได้รัดเข็มขัดเลยนะครับนะสนใจ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทโทรเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า นะครับเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ไอ ดี Line ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 หนึ่ง นะครับอยากดูรถตัวจริงคันนี้รบกวนโทรสอบถามก่อนนะครับว่ามีติดนัดติดจองไหมถ้าไม่มีติดนัดไม่มีติดจองผมก็จะให้ท่านมาได้ที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับผมนะฮะ นี่ครับผม นะฮะอ่าพวงมาลัยขึ้นศูนย์ดีนะช่วงล่างค่อนข้างดีมากนะนี่กดคันเร่งนะฮะเกียร์สองนะฮะ นะเกียร์สามแล้วนะครับผม เกียร์สี่แล้วนะครับผมนะ เปิดไฟนิดนึงเดี๋ยวไม่เห็นหน้าปัดนะฮะ นี่นะครับก็จะมีพวงมาลัยสั่นนิดนึงต้องไปถ่วงล้อนิดนึงนะฮะนี่ครับขับขี่ดีปกตินะครับผมนะฮะประมาณนี้นะครับผม หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทสนใจโทรเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า นะครับเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ไอ ดี Line นะฮะย้ำว่า ไอ ดี Line นะครับก็คือ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 หนึ่ง นะครับเราก็ค้นเข้าไปหาในส่วนของ เอ่อ ให้เราค้นเข้าไปใน Line นะครับเบอร์นิดนึงนะครับเหนื่อยวันนี้ชงรถแล้วก็ถ่ายรถสามคันเลยนะครับแล้วก็รื้อรถขายด้วย นะฮะ ลืมแจ้งลูกค้าไปนะครับสำหรับรถที่ขายไปแล้วก็จะมีทั้งตัว มีขายไปจะมี ดี โฟร์ ดี ตัวเตี้ยนะครับ มี Ford Ranger นะครับ พวกนี้หลักหมื่นหมดเลยขายไปแล้วนะครับ แล้วก็เข้ามาใหม่ผมไม่ได้รีวิวเลยก็คือ D-Max สี่ ประตูนะครับคันนี้สวยๆ รถมือเดียวป้ายแดง ขายไปเมื่อเช้านะครับผมนะฮะส่วน ดี โฟร์ ดี ขายไปเมื่อวานนะครับ ส่วน Ford ก็ถัดไปอีกวันหนึ่งนะครับที่ขายไป ประมาณนี้นะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทสนใจโทรเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า นะครับ นะ นะฮะรีบหน่อยนะครับ ถ้าช้าอดแน่นอนนะครับสำหรับ ประมาณนี้เลยครับ เอฟ ซี ครับนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนขอบคุณครับ